ในโลกของวิศวกรรมทางทะเล มีเครื่องจักรเพียงไม่กี่ชิ้นที่สามารถเปลี่ยนกฎของงานก่อสร้างได้จริง และหนึ่งในนั้นคือเรือเครนยักษ์ที่ถูกยกให้เป็นผู้นำของเทคโนโลยีสมัยใหม่ เรือเครนยักษ์เหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อจัดการภารกิจที่ใหญ่เกินกว่าที่เครนแบบเดิมจะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันทั้งแท่น โครงสร้างเหล็กขนาดหลายหมื่นตัน หรือส่วนประกอบของโครงการพลังงานระดับประเทศ นี่คือเรือเครนยักษ์ที่ไม่ได้มีแค่พลังในการยกของหนักที่สุด แต่ยังแสดงให้เห็นว่าความแม่นยำ การวางแผน และเทคโนโลยี คือกุญแจที่ทำให้งานระดับมหึมาสำเร็จอย่างที่โลกปัจจุบันต้องการ เรือเครนขนาดยักษ์ถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่สุดของอุตสาหกรรมก่อสร้างนอกชายฝั่งยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะงานติดตั้งแท่นผลิตน้ำมันและก๊าซ การรื้อถอนแท่นเก่า การวางท่อส่งพลังงาน และการสร้างกังหันลมนอกชายฝั่ง ซึ่งทั้งหมดต้องอาศัยกำลังยกในระดับที่เครื่องจักรธรรมดาไม่สามารถทำได้ การพัฒนาของเรือเครนทำให้โลกสามารถดำเนินโครงการโครงสร้างขนาดใหญ่ได้รวดเร็วและปลอดภัยขึ้นอย่างมาก และหนึ่งในเรือที่มีบทบาทสำคัญที่สุด คือเรือเครนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจยกระดับ Mega Structure ที่หนักหลายหมื่นตันในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงกลางทะเลลึก เรือเครนสมัยใหม่ถูกสร้างบนพื้นฐานของความต้องการด้านวิศวกรรมที่มีความซับซ้อนสูง ขนาดของเรือหลายลำยาวกว่า 300-400 เมตร ซึ่งใหญ่กว่าเรือบรรทุกสินค้าเกือบทุกประเภท โครงสร้างของเรือถูกออกแบบให้มีความมั่นคงสูงมาก เพื่อรองรับเครนที่มีน้ำหนักรวมหลายพันตัน ด้านการออกแบบภายใน เรือเครนถูกสร้างให้ทำงานได้เหมือนโรงงานเคลื่อนที่ มีพื้นที่ปฏิบัติงานขนาดใหญ่ที่ดาดฟ้าเรือ มีอุปกรณ์ยึดจับโครงสร้าง มีระบบควบคุมแรงดึงและแรงยกที่ละเอียดสูง ห้องควบคุมกลางจะแสดงข้อมูลทุกตัวแปรที่เกี่ยวข้อง เช่น มุมการยก แรงลม ระดับคลื่น กระแสน้ำ การสั่นของโครงสร้าง และความสมดุลของเรือ ระบบเหล่านี้ทำให้ผู้ควบคุมสามารถประเมินสภาพและตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ เพราะโครงสร้างที่กำลังถูกยกมักมีน้ำหนักตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลายหมื่นตัน การเคลื่อนตัวเพียงเล็กน้อยในทิศทางผิดอาจทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรง ทั้งต่อโครงสร้างและต่อเรือเอง เพื่อให้เรือสามารถยืนอยู่กับที่ได้อย่างแม่นยำ เรือเครนยักษ์ใช้ระบบ Dynamic Positioning หรือ DP ซึ่งประกอบด้วยใบจักรหลายจุดรอบลำเรือ เซ็นเซอร์ตรวจวัดแรงลม ทิศคลื่น และการเคลื่อนตัวของเรือทั้งหมด ระบบจะประมวลผลข้อมูลแบบเรียลไทม์และควบคุมใบจักรเพื่อให้เรือรักษาตำแหน่งเดิมได้แม่นยำระดับเซนติเมตร หรือในพื้นที่ที่มีคลื่นแรงและลมเปลี่ยนทิศตลอดเวลา ระบบ DP จึงเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้การยกโครงสร้างขนาดใหญ่ในทะเลสามารถทำได้อย่างปลอดภัย